อาร์มี่ครับวันนี้เล่นในบ้านพบกับสุพรรณที่สนามกีฬากองทัพบกครับแฟนบอลวันนี้ 2,060 คน เริ่มต้นมาฟรีคิกของฟานไดข้ามคานออกไป วันนี้ลงเป็นตัวจริงครับหน้าเป้าคนเดียวครับเซโจฟานได อาร์มี่มาบ้างมงคลเปิดมาอ้าวฉลับแล้วในกรอบตรงนี้แล้วยิงโอ้โหติดบล็อกนิดเดียวครับจังหวะของเออร์เนสโต มาซิโอโรซาริโอครับ ตามบล็อกไว้ได้ อาร์มี่มาต่อเนื่องบอลทางซ้ายราฟาเอลวอตติแต่งเข้าขวาแล้วลองยิงข้ามคานโอ้โหเพื่อนในกรอบมี3คนครับ วอตติตัดสินใจยิงเอง อิสระสิงห์ทโร วันนี้ก็ยังอยู่ข้างสนามครับ
ครับ
ยังทำงานคู่กับแกรี่สตีเฟนต่อไปบอลทุ่มของสุพรรณฟานไดใหญ่แล้วพลิกมาแล้วโฉบโหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ16 นาทีมีสกอร์แล้วก็เป็นเด็กเก่าอย่างพุทธินันท์วรรณศรีครับยิงเข้าแล้วก็ตามมารยาทคือไม่ดีใจแต่ทำให้สุพรรณขึ้นนำดูครับบอลทุ่มจากปิยราชแล้วใหญ่มากครับพลิกหลบมา2เอาไม่อยู่จริงๆแล้วตวัดเข้ามาโอ้โห จังหวะยืนของเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยคาร์บลิกก็อยู่ตรงนี้แล้วแล้วชัยวัฒน์ก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะป้องกันได้ครับ1-0สุพรรณขึ้นนำแล้วมาต่อเนื่องบอลจาก ด้านหลังครับมาที่ชาลิวชับปุยถึงก่อนแล้วเปิดเข้ามาฟาดได้ยิงโอ้โหติดเซฟของสลาวุธครับ โอ้ป๊อปเสียดายโอ้แต่เกมรุกของสุพรรณวันนี้มาดีมาก
ครับมาดีมากครับ 3-4 จังหวะถึงประตูตลอด
ดูครับจังหวะยิงของฟานได แต่ยิงไปตรงตัวสราวุธเองครับลูกนี้ ครึ่งชั่วโมงผ่านอาร์มี่ต้องลุยแต่งเข้ามาล็อกอีกทีแล้วยิงด้วยขวาโอ้ยคราวนี้ติดมือของกิตติพงษ์ภูแถวเชือกครับจังหวะยิงของวัตติอีกแล้ว กลับมาเป็นมือหนึ่งอีกครั้งนะครับกิตติพงษ์หลังจากที่หลุดหายไปนาน ลูกยิงไกลลูกนี้ รับอยู่มือครับสราวุธกองลาภจังหวะยิงของเจษฎาผู้เล็กนะครับจังหวะนี้ ช่วงหลังมาเป็นตัวจริงตลอด ในช่วงประมาณ 6-7 นาทีสุดท้ายชาริวชัปปุยได้2แล้วนี่แหละครับโอ้โห
โอ้โห
วันนี้เนี่ย
คือ
เกมในวันนัดที่31เนี่ยใครเลือกประตูสุดสวยนี่เหนื่อยแน่นอน
ครับ โอ้โหคือยิงไกลสวยทุกคู่นะฮะเนี่ยแล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งชาลิวเนี่ยมันไม่มีใครเข้านะฮะเขาเลือกมุมได้เลยเนี่ยครับ
สุพรรณนี่ ก็ส่งชาลิวเข้าประกวดได้เลยลูกนี้นะครับ
โอ้โห มุมจริงๆ
ครึ่งแรก 2-0 นะครับสุพรรณขึ้นนำครึ่งหลังเริ่มมา จักรพันธ์พรใสลุยเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวัดตวัดเข้ามายิงลูกนี้ติดเซฟสุดท้ายมีซ้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วเริ่มครึ่งหลังมาแค่2นาทีเอาจนได้ครับเซโจฟานไดฟ์ยิงขึ้นนำเป็น 3-0
ฟุตบอลวันนี้ไปเข้าทางของสุพรรณทุกที่ทุกทางนะครับฟันได้ยืนอยู่ตรงนั้นบอลก็ไปเข้าเท้าฟันได้ตรงนั้นแล้วดูนะครับนะ
ครับ เนี่ยจักรพันธ์ซัดเข้ามาแล้วคันเล่นพลาดไปแล้วแต่ก็สุดท้ายยังมีดาบสองอยู่เนี่ยฮะคันเล่นเนี่ยยิงแป๊กๆแล้วไม่ได้แล้วก็เป็นฟันได
ไปโดนนั่นแหละครับ นี่นะคือฟุตบอลครับมันจะได้ก็ไม่ใช่ยากหรอกครับ
3-0 อาร์มี่มาบ้างจังหวะฉกมาแล้วยิงด้วยซ้ายเหมือนจะไม่ถนัดเท่าไหร่แล้วโอ้โหซ้ำไม่ได้ครับ
แต่ขอมีดูครับยากเย็นเหลือเกินที่จะทำประตูได้
กิตติพงศ์ครับช่วยไม่ได้อีกแล้วมาอีกที่อาร์มี่เออร์เนสโตเปิดยัดมาในกรอบพลิกหนีแล้วยิงโอ้โหติดเซฟ
เนี่ยไม่ได้ครับฟุตบอลยิงดีทุกอย่างนะครับทำดีทุกอย่างแต่ทำไม่เข้าประตูครับ
นิพนธ์คำทองครับนี่ลงมาเป็นตัวสำรองครับ ดูสุพรรณบ้าง ชิง 1-2 พลิกไปดื้อๆเลยครับคันเลนแล้วจิ้มลูกนี้แม่เบาไปหน่อยครับ โรเบิร์ตคันเลน ฟรีคิกบ้าง แต่ฟอร์ดยิงยัดแม่ติดแล้วซ้ำอีกทีอุ้ยดู
เนี่ย หลุดไปได้อย่างไร
เป็นอาร์มี่นะฮะ
นะครับ
เอาขออภัยครับอาร์มี่นะครับจังหวะยิงจังหวะซ้ำเนี่ยเป็นนิพนธ์ ดูครับมาต่อเนื่องเลยครับอาร์มี่ทางซ้ายนิพนธ์คอสข้ามมาเอาข้ามแล้วมงเน่งๆโอ้โ
โอ
เข้าอีก
ห้
คือบทจะไม่ได้เนี่ย
เนี่ยแหละครับฟุตบอล
ไม่ได้นะครับมงคลนะฮะ โอ้โห
อ่ะมาต่อครับช่วงท้ายอุ้ยหลบ3หลบ3แล้วยิงอีก
นี่มาหลายชุดเลยนะครับเนี่ยฮะ
โอ้โหนี่คือสู้แบบเต็มที่จริงๆครับอาร์มี่เนี่ยแพ้เกมในบ้านนัดสุดท้าย นู่นเลยครับ6 เมษาแพ้เทโรแต่ดูสุพรรณขึ้นมาสุพรรณขึ้นมาสุดท้ายดูครับโอ้โห
โอ้โหแล้วดูบอล
4-0 เอาจนได้ครับโรเบิร์ตคันเลนและจังหวะยิงจังหวะแรกเนี่ยเป็นตัวสำรองอย่างสุธีสุขสมกิจนะครับ
บอลมันจะปลิ้นไปทางไหนก็ได้มันก็กลับมาเข้าทางของสุพรรณบุรีฟุตบอล
คือวันนี้นอนหลับฝันดีนะสำหรับโปปอฟฮะ
ครับดูเลยครับนะ นั่นแหละครับ
โอ้โหยิงติดแล้วเนี่ยครับซ้ำง่ายๆโปป๊อปเนี่ยคุมเกมนอกบ้านมา6เกมก่อนหน้านะครับเสมอ1แพ้ 5เกมนี้ชนะแล้วชนะอาร์มี่ซะด้วยแล้วสกอร์แบบโอ้
ครับ
ขาดเลย
โห ไม่เกรงใจเลย 4-0 ครับสุพรรณบุรีเอาชนะไปได้